กล้ามเนื้อหน้าแข้งอักเสบจากการวิ่งครับ ป้องกันได้อย่างไร วันนี้มาติดตามชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ A Act Journey Channel นะครับ Channel ที่รวมทั้งเรื่องวิ่งเรื่องกินเรื่องเที่ยวไว้ในที่เดียวกัน กล้ามเนื้อหน้าแข้งอักเสบครับที่เรียกว่า shin splint นะครับผม มันเป็นการบาดเจ็บที่เกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายการวิ่ง ซึ่ง มันจะมีอาการมันจะมีการอักเสบบริเวณกล้ามเนื้อด้านในหน้าแข้งนะครับผมสมมุติว่านี่เป็นหน้าแข้งใช่ไหมมันจะอยู่อักเสบที่กล้ามเนื้อหน้าแข้งนะครับผมเป็นเส้นเอ็นแล้วก็ เนื้อเยื่ออ่อนรอบกระดูกหน้าแข้งนะครับผมก็คือประมาณตรงเนี้ยนะครับผมจะมีอาการปวดบริเวณหน้าแข้งด้านในครับมักพบอาการ หน้าแข้งอักเสบเนี่ยในบรรดานักวิ่งสูงที่สุดเลย ส่วนสาเหตุครับมันก็คือการออกกำลังกายอย่างหนักโดยเคลื่อนไหวซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาก็มักจะพบกับนักวิ่งที่เพิ่งเริ่มวิ่งครับวิ่งเพิ่มระยะทางหรือระยะเวลาอย่างรวดเร็วนะครับผมในการวิ่งหรือคนที่เพิ่งกลับมาจาก เพื่อที่จะวิ่งอีกครั้งหลังหยุดยาวนะครับผมก็ ต้องระวังกันไว้ให้ดีเลยนะครับ วิธีป้องกันไม่ให้ shin splint ตรงเนี้ยอักเสบอันนี้เป็นหน้าแข้งนะครับเป็นหน้าแข้งผมสมมุติเฉยๆวิธีป้องกัน ไม่ให้เกิด shin splint อักเสบหรือว่า วิธีที่ หยุดเขาเรียกวิธีรักษาแล้วกันนะครับผมก็คือว่าถ้าเราเริ่มที่จะเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อด้านหน้าแข้งเนี่ยก็ควรจะหยุดพักนะครับผมประคบเย็นพันด้วยผ้ากระชับพันกระชับด้วยผ้ายืดละกันนะครับผม อย่างที่สองก็คือว่าควรจะยืดเหยียดกล้ามเนื้อขาด้านล่างอย่างสม่ำเสมอครับเนาะแล้วก็แน่นอนครับมันคือการฝึกวิ่งอย่างค่อยเป็นค่อยไปครับไม่ควรเพิ่มระยะทางอย่างรวดเร็วหรือว่าไม่ควรเพิ่มความเร็วอย่างเฉียบพลันนะครับผมอีกอันนึงก็คือว่าการสวมรองเท้าที่เหมาะสมแล้วก็พอดีเท้านะครับผมเนาะแล้วก็ แน่นอนที่สุดครับคือควรรอให้หายไปเองอาการนี้มันสามารถหายไปเองได้ครับก็ควรจะรอสักประมาณ2สัปดาห์นะครับผมแล้วค่อยกลับมาเริ่มค่อยๆวิ่งใหม่นะครับผมก็ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ X Act Journey ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ